การประชุมของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็มีวาระสำคัญก็คือการเลือกกรรมการบริหารพรรคแล้วก็ตัวหัวหน้าพรรคนะครับก็เป็นไปตามคาดนะครับคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณ ได้รับเลือกด้วยคะแนนเสียงสามร้อยสามสิบสองเสียงนะฮะไม่มีคนส่งรายชื่อบุคคลอื่นเข้า เสนอแข่งขันแต่อย่างใดนะครับส่วนตำแหน่งสำคัญอื่นในพรรคเพื่อไทยเลขาธิการพรรคก็คือนายภูมิชัย ภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ แล้วก็มีรองหัวหน้าพรรคห้าคน คุณกิติรัตน์ ณ ระนองนายปลอดประสบสุรสวดีพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินพลเอกวรวิทย์ชินะนาวินแล้วก็นายเกรียงกันตินันนะครับ แล้วก็เรื่องของการ ปรับครม.รอบล่าสุดนี่มันมีปัญหาอยู่ตำแหน่งหนึ่งก็คือตำแหน่ง รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีตำแหน่งของคุณวราเทพรัตนากรเนี่ยนะครับ
ครับ
วันนี้ทางคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะออกมาตั้งข้อสังเกตบอกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณวราเทพเนี่ยเคยถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาให้จำคุกเป็นเวลาสองปีปรับ สองหมื่น บาทแต่ว่าโทษจำคุกรอลงอาญาสองปีในคดี หวยบนดินสองตัวสามตัวสมัยที่คุณวราเทพเนี่ยเป็นรัฐมนตรีช่วยคลัง
อืม
มันจะมีปัญหาไหมกับ การมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีในครั้งนี้
ครับ
ถือว่าขาดคุณสมบัติหรือไม่นะครับซึ่งทางคุณวิรัต กัลยาสิริในฐานะ ที่เป็นหัวหน้าคณะทำงานฝ่ายกฎหมายของประชาธิปัตย์เนี่ยนะฮะ ก็บอกว่าจะมีการตรวจสอบนะฮะตรวจสอบถึงเรื่องนี้ และที่สำคัญตอนที่คุณวราเทพเนี่ยไปกรอกประวัติการ ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกับนายกรัฐมนตรีก็คือคุณยิ่งลักษณ์ตอนที่กรอกประวัติเนี่ยถ้าหากว่ากรอกประวัติเรื่องนี้ลงไปด้วยเนี่ย แล้ว ที่สุดแล้วเนี่ยถือว่าขาดคุณสมบัติเนี่ยเท่ากับว่านายกเองเนี่ยก็รับรู้แล้วก็ต้องมีความผิดด้วย
อ๋อ
เออ มีความผิดฐาน แจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จต่อนายกและขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่วงเล็บห้าแล้วนายกถ้าเกิดอ่านประวัติตอนที่เขากรอกแล้วก็รู้อยู่แล้วแล้วก็เสนอชื่อนี้เป็นรัฐมนตรีเนี่ย
อืม
ก็ถือว่าผิดไปด้วย
อืม
นายกต้องรับผิดชอบ
ก็ต้องรับผิดชอบ
ซึ่งคุณวิรัชก็พูดสะดุเดือดเลยนะฮะบอกว่านี่กำลังจะ ให้ทีมกฎหมายตรวจสอบดูกันอยู่นะฮะจะใช้ช่องทางตามมาตรา
ครับ
เก้าสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญ ให้สสสวหนึ่งในสิบยื่นเรื่องต่อประธานสภาส่งสามรัฐธรรมนูญตีความนะครับมันคล้ายคลึงกับกรณีของคุณยงยุทธวิชัยดิษฐนะฮะถ้าผิดจะนำไปสู่การถอดถอนนายกและยุบพรรคโอ้โห
อืม
น่ากลัวเลยพอพอพูดถึงยุบพรรคปุ๊บโอ้โหฟังแล้วมัน มันสะดุ้งทุกที
ยิ่งใหญ่
ใช่ใช่
<laughs>
นะคือคุณอภิสิทธิ์เนี่ยบอกว่า คือถ้าเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนที่เป็นรัฐมนตรีแล้วเนี่ยก็จะพ้นจากตำแหน่ง
ครับ
ถูกไหมฮะ
อืม
ก็จะพ้นเลยก็จะออกมาเพื่อแสดงสปิริตออกมาแต่ว่าเรื่องนี้กลับกันพอไปแต่งตั้งกับคนที่เข้ามาเป็นรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
<coughs> ทำไมไม่ใช้บรรทัดฐานเดียวกัน
อ๋อ
อืม
นะฮะ ในขณะที่เรื่องนี้เนี่ยนะฮะทางด้านของคุณประสามฤกพิทักษ์สวสรรหานะฮะให้สัมภาษณ์ในเชิงที่จะไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่วงเล็บห้านั้นบอกไว้แบบนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะรัฐมนตรีต้องไม่เคยต้องคำพิพากษาให้จำคุกโดยได้พ้นโทษมาไม่ถึงห้าปีก่อนได้รับตำแหน่ง
ครับ
เว้นแต่ในความผิดอันได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษแต่คดีของนายวราเทพนะฮะยังไม่พ้นกำหนดห้าปี แล้วก็เป็นความผิดที่ถูกพิพากษาเป็นคดีอาญาไม่ใช่ลหุโทษนะฮะและเกี่ยวข้องกับการทุจริต ทำให้เห็นชัดว่าการดำรงตำแหน่งครั้งนี้ของคุณวราเทพนั้นบกพร่องซอที่จะขาดคุณสมบัติ
อืม
ซึ่งเรื่องนี้คุณวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเจ้าตัวก็อธิบายนะครับ ว่าไม่กังวลครับไม่ใช่เรื่องที่ไปทำอะไรขึ้นมาใหม่มันเป็นเรื่องเดิม แล้วก็การตรวจสอบคุณสมบัติรัฐธรรมนูญนั้นได้กำหนดไว้แล้วก่อนเข้าเป็นรัฐมนตรีขณะเดียวกันเลขาธิการครม.ก็ตรวจสอบแล้วว่าไม่เข้าข่ายต้องห้ามตัวเองบริสุทธิ์ใจนะครับ และอีกทั้งก็ โทษจำคุกสองปีก็รอลงอาญาไว้นั้นก็ตอนนี้พ้นแล้วนะฮะเพราะตัดสินมาตั้งแต่ปีห้าสอง
ครับ
ตอนนี้ก็พ้นกำหนดแล้วด้วยคือทางด้านของคุณวราเทพกับเลขาธิการครม.เนี่ยเขาไปดูจุดที่ว่าไม่ได้ติดคุกจริง
อืม
อืม
เออ
ๆนะฮะแล้วก็มันพ้นการรอลงอาญามาแล้ว
ครับ
อืม
นะฮะพ้นสองปีแล้วเรื่องนี้เก่าแล้ว
ครับ
อืม
แต่ว่าคุณประสามฤกพิทักษ์บอกว่า ตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่วงเล็บห้าเนี่ย ก็เมื่อต้องคำพิพากษาให้จำคุกแล้วเนี่ยใครจะเป็นรัฐมนตรีได้ต้องพ้นโทษตรงนี้มานะฮะ
ห้าปีใช่ไหม
ห้าปี
เออแต่
อันนี้ยังไม่พ้น
แต่นี่เขาบอกว่าเขาพ้นแต่มันแค่ระยะเวลาสองปี
เออ
เออ
พ้นการรอลงอาญาแต่ยังไม่เกินห้าปี
เอ อ ครับ
อืม
นะฮะ
นี่ส่วนความเคลื่อนไหวของ ฝ่ายค้านนะครับวันที่เก้าพฤศจิกายนก็จะยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ครับ
ให้กับคุณสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์แล้วก็จะเปิดการอภิปรายเนี่ยเขากำหนดวันออกมาแล้วนะครับยี่สิบห้ากับยี่สิบหกถ้าไม่พอก็จะต่อไปวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับถ้ายี่สิบห้า ยี่สิบหกพอก็ลงมติในวันที่ยี่สิบเจ็ดถ้ายี่สิบห้า ยี่สิบหกไม่พอก็ต่อไปวันที่ยี่สิบเจ็ดอีกวันหนึ่งแล้วก็ลงมติวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายน
อืม
อืม
นะฮะพรรคภูมิใจไทยก็จะร่วมในการอภิปรายด้วยนะฮะตอนนี้มีคนลงชื่อแล้วยี่สิบเจ็ดคนจากสามสิบสี่คนของพรรคนี้นะฮะ
ครับ